ฮัลโหล สวัสดีครับ ทุกคนมาพบกับช่องปอโต้นะครับ วันนี้ผมจะไปเล่นโหมด หมาป่าเดียวดายนะครับ ไปครับ มาแล้วนะครับ มาอยู่ในห้องแล้วนะครับนี่ผมจะเลือก Desert นะครับ มาครับมาครับทุกคนเรามาเดินกันนะครับ แล้วจังหวะนี้กันจังหวะนี้เขาไปขวานะครับแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปไม่โดน ยิงเขาไม่โดนหัว อือหือ โอ้ไม่โดนหัวอีกแล้วนะครับ นี่ครับวางไอ้วองไปก่อนนะครับ มาแล้วครับโป่ง โป่งหัวแตกการปุยมุ้ย มาครับ มาดูเกมที่สองกันนะครับ มาครับไปรุ่น จุกรูมาครับ มาครับ แล้วจังหวะนี้ มันเขาอยู่ด้านขวาแล้วกระโดดยิงไม่โดน หัวแตกเกินปุยมุ้ยหัวแตกสองแล้วนะ เอิญ ยิงลมคมกริบ บอกเลย สูตรนี้ใช้ได้ มาโอ้โหเขาเรียกสแปร์นะครับ มาครับทุกคนเรามาดูนะครับ กระโดดลง หัวแตกอีกแล้ว เกินปุยมุ้ยหัวแตกสาม มาดูเกมที่สี่นะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่า อือเข้าหัวนะครับแต่ไม่ตาย ยิงลมคมกริบเอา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  อย่าห้าวครับน้องมาครับ มาครับ มาครับ โอ้โห โดนอัดโอ้ย เอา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 อาฮ่า ไอ้นี่หาเรื่องใส่ตัว ได้ ไอ้นี่หาเรื่องใส่ตัว คนนี้เขาหาเรื่องผมก่อนนะ เขามาซ้ำศพผมก่อนนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาซ้ำศพผมทำไมนะครับ แล้วโดนเปิดไปดิครับ ไปเลยหาเรื่องใส่ตัวหรอครับ เจาะเจาะมาครับ มาดูเกมตัดสินแล้วนะครับ ดูครับ เขาจะยังซ้ำศพผมอีกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเขาจะเชิญมา โอ้โห โคตรตึงเลยครับ โคตรตึงเลยครับ โคตรตึงเลยเขาได้เลือกปืนนะครับ มาดูกันนะครับว่า โอ้โห ซองยาว โอ้โหเอาจังหวะนี้จังหวะนี้แล้วยังไงเฮ้ยเหมือนเขารู้อ่ะ เขาโปรหรือเปล่า แปลกๆนะคนเนี้ยมาครับทุกคน โดนเปิดไปสิครับ แล้วจังหวะนี้ยังไง แล้ว แล้วยังไง เขาวางไอวอลไปก่อนแล้วยังไง ยิง ยิงไม่โดนตะโกนแตก เขาหล่นแล้วนะ เขาหล่นแล้วนะทุกคน ผมรอ ตายแล้วเหรอ แม่งไปเอาเองนะ ซ้ำศพก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เด้อ ผมไม่รู้เด้อ เออผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เด้อ เออผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมกดต่อเลยนะครับ มาครับ เราเจอห้องแล้วนะครับ ผมเมื่อกี้ผมไม่รู้เด้อ เขาซ้ำศพผมก่อน ผมไม่รู้เด้อ ประธาน อุ้ย ไม่น่าพูดแล้วเช้าอะไรว้ วยังไง แล้วยังไง ยังไงครับทุกคน ตายครับ ยิงลมโครมกริบนะครับผมบอกให้แค่นี้แหละยิงลมคมกริบ ยิงเงียบสนิทเขาไม่รู้ ไปครับ โอ้โห โอ้โหแดงแจ๋ มาครับมาดูเกมนี้นะครับผมจะเลือกเป็นดี Desert นะครับ Desert Eagle มาครับบอกให้เกมนี้ผมเอาจริงแบบ แล้วหาเขาไม่เจอ แล้วไง ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  แล้วยังไงครับแล้วกระโดดยิงไปไม่โดน ยิงไม่โดนตะโกนแตก แล้วจังหวะนี้ โอ้โห คนนี้เขาก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ คนนี้เขาเหมือนน่าจะ แกนห้าล้านห้าสิบห้าล้านเก้าล้านห้าสิบห้าสิบห้าล้านเก้าล้านเก้าล้านเก้าล้านอย่างนี้ครับ โคตรตึงเลยอะ แล้วจังหวะนี้ผมรู้นะ อุ้ย เม็ดเดียวอีกแล้วอุ้ยเกินปุยมุ้ย มานะครับประธานตออู ประธานตูนะครับ ประธานตูยังไงเลือกเป็น ซองควง แล้วยังไงครับซองควง แน่ผมรู้นะครับ ผมรอครับ ผมไม่ออกครับ ให้เขาวิ่งมาครับ เขาวิ่งมา อุ้ย โคตรตึง โคตรตึงเลยครับ คนนี้เขาตึงอยู่นะ เขาตึงเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ตายครับ เฮ้ย เขาไม่ตายได้ไงอะ โป โปห้าล้าน โปเลือดห้าล้าน อันนี้ผมพูดจริง อันนี้โปห้าล้าน ผมบอกให้ แต้มเขาน่าจะห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ฮันแน่ผมรู้ทันน่ะ เดี๋ยวจังหวะนี้วิ่งเข้าก่อน เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ตาย เฮดช็อต เฮดช็อต เรื่องว่านี้ผมจะแพ้หรือเปล่า มาดูกัน หรือว่าจะโดนตบร้องไก่แบบ กระตากกระตาก อู้เข้าหัวไม่ตายนะ ฮันโยโยโย ตูม ฮะ ฮะ อยู่ไหนอะ ระเบิด ระเบิดเวลา ตู้ไม่โดน อืมไม่ตายนะ หัวแตก โอ้โห หัวแตก มารอบตัดสินแล้วไง คือจะเอา แบบแย่งที่หนึ่งราชาตู่ อุ๊ยพูดผิดนะครับ ราชาตูนะครับ อืมราชาตูนะครับ ผมรอไงผมรอไง โอ้ผมแพ้โอ้ โป เชื่อผมโปล้าน โปล้านห้าเลือดห้าล้าน ไปครับไปต่ออีกเกมหนึ่งครับเกมสุดท้ายแล้วครับ มาเจอห้องแล้วครับ หลังจากวันนี้ เราได้เลือกปืนเลือกปืนเป็น Desert มาครับ Desert Eagle น่าจะคนนี้เขาน่าจะตึงห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า อู้หูแดงเจ๋ดังงม มาครับมามามา มาพบ กับ โกโลโกโส วางไอวอ อืมไม่โดนหัว กระโดดปาดขวายิงเพื่อหวังผลไม่มีไม่เจอไม่ไม่ไม่ เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น ฮะ สี่ห้าล้านนัดไม่ตาย นี่โปรแล้วครับ สี่ห้าล้านนัดไม่ตายนะ เขาเลือกเป็นปืนแม็กเจ็ดโอเค พอใช้ได้อยู่ มาครับมามามา ตาย ว้าวโคตรตึง มาครับ มาครับ สวัสดีนะครับวัยรุ่น ว้าว ตาย แล้ว ว้าวเกินปุยมุยเกินปุยมุยเกินปุยมุย มาครับเกมแบบ มาครับผมเอาจริงละมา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  ราชาโกบ้า อุ้ย โป นี่มันโปอ่ะผมยิงเข้าหัวมันไม่ตายได้ไงอ่ะ โปละอันนี้โปละ ไม่ใช่ละไม่ใช่เล่นๆละไอเนี้ย มาครับ ไม่รู้ผมจะแพ้หรือเปล่านะ ตายวุกุรจุกุร ตาย จุกุร มาครับเกมรอบตัดสินนะ ผมจะแพ้หรือชนะก็ไม่รู้นะ เหมือนเขาจะเล่นสเปซแล้วจะยิงหัว มาครับ เดี๋ยวผมสเปซยิงหัวให้ดู รอดูครับไม่มีเหลืองแน่นอน เออ เอา มาผมไม่เล่นแบบอันนั้นละมามามาผมเล่นเซฟเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะยิงสเปซเนี่ยเข้าหัวเหมือนเดิมแก้ แก้เอ่อ แก้เมื่อกี้นะ แก้รอบเมื่อกี้นะ แล้วจังหวะนี้เขาวิ่งใส่ โอ้ เล่นดีๆดีกว่า โอ้ อะไรเนี่ย จะแพ้ละ เหมือนเขาจะขึ้นนะครับ ไอ้ไม่ตายโป อ่า เคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่ วัยรุ่น